สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนครับ สวัสดี FC นะครับผมทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับผมอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่5นะครับวันจันทร์ที่5กุมภาพันธ์2567นะครับนะชุด2ตัวบนแล้วก็ชุด2ตัวล่างแล้วก็สรุปอยู่ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครเข้ามาแล้วนะครับผมขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ครับนะครับเพื่อ ให้เพื่อนๆเราได้เห็นแนวทางด้วยนะครับผมเนาะ นะครับและใครที่จะเข้ากลุ่ม VIP นะครับกดที่ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับลิงก์ปักอยู่ด้านล่างครับเพิ่มเป็นเพื่อนเข้าไปแจ้งน้องแอดมินนะครับผมนะครับหรือ ID Line มาครับ ID Line 20031352ครับตามนี้เลยนะครับไม่มีแอดนะครับพิมพ์แค่ตัวเลข 20031352 มานะครับงวดที่แล้วนะครับผมวันศุกร์เนาะใครได้1331บ้างนะครับผมใครได้1331บ้างครับนะผลออกนะครับผม413ล่างเบิ้ล44นะครับ ออกตัวนี้นะครับผม นะครับออกตัวนี้เนาะนะครับ413ล่าง44นะครับผม นะครับแนวทางเข้าไปที่1331มาเป็นตัวกลับนะครับผม กาแดงก็หมด ตัวใหม่นะครับเข้าไปที่ตัวนี้ นะครับผม1331นะครับ2ตัวบนนะครับผม2ตัวบนนะครับมาเป็นตัวกลับ นะครับผมใครกลับก็รับทรัพย์กันไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับไลฟ์สด วันนั้นนะครับผมเนาะเรากลับด้วยนะครับ8คู่นี้นะครับส่วนตัวเน้นมันไม่มานะครับผมตัวเน้นไม่มาต้องขออภัยด้วย นะครับผมตัวเน้นไม่มาเลย นะครับผมฟันผิดตัว นะครับ จานฟันผิดตัวเองนะครับผมไปฟัน2นะครับนะคิดว่า2มันน่าจะไหลมานะครับตามสูตรเนาะ มันชน2ตัวนะครับ2ตัวบนนี้ชน1กับชน2นะครับแต่เลือกผิดตัวเองนะครับ ไปเลือกผิดตัว นะครับไปเลือก2นะครับที่ไหนได้1มา เนาะนะครับ1มา มันมา1เลือกผิดตัว นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเลือก1ก็คงจะเข้าตัวเน้นด้วยเนาะ1331นะครับอ่ะ ก็ งวดนี้ว่ากันใหม่นะครับผม ตามต่อเดินสูตรนี้นะครับสูตรนี้ กำลังเดินนะครับอ่ะ กดไลค์กดแชร์เด้อใครจะเข้ามานะครับใครเข้ามาแล้วนะครับผมสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับได้เวลาพอดีเด้อนะครับผมยังมีเวลาอีกยังมีเวลาให้กับทุกคนได้ตัดสินใจด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งวันเสาร์นะครับผมเนาะ ก็เข้าไปที่1331มาเป็นตัวกลับนะครับเสียดายฟัน <laughs> ผิดตัวนะครับมันชน1กับ2นะครับผม ชน1กับ2นะครับหลักร้อยนั้นไม่มานะครับล่างไม่เข้านะครับผม นะถ้าไปฟัน1น่าจะเข้าตัวนี้เนาะเสียดายอยู่นะครับตัวเน้นมันไม่มานะครับแต่ก็ ยังพอได้กำไรนะครับชุดเต็มเรา9คู่นะครับ9คู่ไปกลับก็ ลงทุนแค่18นะครับผม ชุดล่างนะครับชุด2ตัวล่างไม่มานะครับไม่เป็นไรนะครับงวดนี้มาแก้มือกันใหม่สำหรับชุดล่างเนาะนะครับอ่ะ นะครับ มาเดี๋ยวแจกเลยนะครับผมชุด2ตัวล่างนะครับผมแจกชุด2ตัวล่าง นะครับ ชุด2ตัวล่างครับ ลาวพัฒนาครับงวดประจำวันจันทร์นะครับประจำวันจันทร์ที่5นะครับผมกุมภาพันธ์2567นะครับผมนะใครจะเข้ากลุ่มกดที่ลิงก์ได้เลยครับลิงก์ปักอยู่ด้านล่างนะครับ มันเป็นยังไงมันไม่ค่อยโฟกัสเลย กล้อง อ่ะ นะครับเดี๋ยวแจกเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับพูดคุยทักทายกันได้ครับฮานอยก็ เข้านอยพิเศษนะครับผมเข้านอยพิเศษแล้วก็นอยปกติก็เข้าตัวรูดเนาะนะครับนอย VIP วันนี้หลุดนะครับผม เมื่อวานนี้แตก3ตัวตรงๆนะครับ VIP เมื่อวานแตก3ตัวตรงๆวันนี้หลุดนะครับไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้มาสู้กันใหม่นะครับแต่ก็ เข้าไปที่นอยพิเศษนะครับแล้วก็นอยปกติเนาะใครที่ติดตามนอยนะครับ หนุ่มชัยภูมิสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะ มาดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับผมชุด2ตัวล่างครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมพูดคุยทักทายกันได้ครับ นะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ อ่ะ ชุด2ตัวล่างครับ นะครับ2ตัวล่าง10บนเอ้ย10ล่างนะครับผม10ล่างงวดนี้ได้ 267นะครับผม267 10ล่างนะครับผมหน่วยล่างได้890นะครับผม หน่วยล่างได้890นะครับผมนะจับคู่นะครับผม จับคู่ก็ได้28นะครับผมแชร์ให้เพื่อนมาดูด้วยแล้วค่ะครับผมขอบคุณมากๆครับคุณนิดนะครับผมขอบคุณมากๆครับอ่ะมาดูมาปังกันต่อครับนะครับลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับมาปังกันต่อ แล้วก็เรายังมีเวลาอีกพรุ่งนี้นะครับในการตัดสินใจเด้อทุกคนเด้อคืนนี้ไปนอนหลับฝันดี <laughs> นะครับผม คืนนี้ไปนอนหลับฝันดีนะครับอ่ะ จับคู่28 29 20นะครับผม28 29 20โอ้เลข8เด้อ68 69 60เขียนเร็วไม่ได้ต้องเขียนช้าๆเนาะทุกคนเนาะนะครับ <laughs> เขียนเร็วเลข8ดูออกเนาะครับเนาะ เลข8นะครับผมเลข8เด้อนะครับ68 69 60 78 79 70นะครับจับคู่ได้แบบนี้นะครับผมนะขอบคุณ111ท่านคนดูนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางไลฟ์สดนะครับช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงนะครับใครที่ เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเห็นนะครับก็ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อ นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางนะครับทองพูนนะครับสวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แล้วจ้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครจะเข้ากลุ่มนะครับผมใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับเข้าไปรับแนวทางฟรีๆนะครับก็กดที่ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยครับ นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนเข้าไปแล้วก็ แจ้งน้องแอดมินได้นะครับผมว่าขอเข้ากลุ่มอาจารย์หมีพาเฮง นะครับผมเดี๋ยวมีน้องแอดมินดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับ งวดที่แล้วเข้าไหมคะนะครับงวดที่แล้วเข้า1331บนนะครับผม นะครับ คุณอะไรอ่านไม่ออกคุณยูดาหรืออะไรนี่แหละนะครับผมนะเข้าตัวนี้เด้อนะครับ ผลรางวัลมันออก413นะครับล่าง44นะครับชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวบน นะครับ2ตัวบนอย่างเดียวครับไปกลับด้วยนะครับผมก็เข้าไปที่3113มาเป็นตัวกลับนะครับผม 3 ไอ้2ชุด2ตัวบนนะครับจะมีทั้งหมด9คู่นะครับให้ทุกคนกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยนะครับผมก็1331นะครับผมเข้าตัวนี้ติดตามครับอาจารย์ครับผมขอบคุณครับนะครับ งวดที่แล้วเข้าตัวนี้นะครับผมเนาะ ส่วนงวดนี้ก็มาดูกันนะครับเรามาลุ้นกันวันจันทร์นี้มันจะมาไหม เนาะ ตามนี้นะครับผมเดี๋ยว ต่อไป นะครับต่อไปตัวเน้น นะครับผมตัวเน้นตัวฟันนะครับผมล่างนะครับ ล่างงวดนี้นะครับผมลาวพัฒนา ฟันไปที่8นะครับผม ฟันไปที่8เด้อนะครับผมเด่น8ครับนะครับ ลาวพัฒนา ครับล่าง เด่น8ตัวเดียว นะครับผมล่างเด่น8นะครับวิ่งลูด8ล่างตัวเดียวเลยนะครับผม ตามนี้นะครับวิ่งลูด เด่น8นะครับ แล้ว เราจะเน้นครับหลัก8เลยนะครับผมตามสูตรนะครับ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับอาจจะไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นเด้อสูตรนะครับผมอ่ะ เราเน้นแค่3คู่นะครับผมเน้นแค่3คู่นะครับหลัก8จัดไปเลย นะครับผมในเมื่อมันเด่น8อยู่แล้วนะครับผม มันเด่น8เราจัด8ไปเลยครับหลัก8ได้อยู่3คู่ นะครับงวดนี้ นะครับงวดนี้ได้8อยู่3คู่นะครับตามนี้ นะครับนี่คือตัวเน้นนะครับผมส่วนตัวกันนะครับเราก็กันไว้6คู่นี้นะครับผม นะครับ29 20 69 60 79และ70นะครับนี่คือตัวกันไว้นะครับใครจะ เอาทั้งหมดเลยชุดเต็มนะครับ9คู่นี้นะครับไปกลับก็18คู่เองนะครับ18คู่ลงทุน18คู่นะครับถ้ามันมานะครับไม่ว่าจะมาตรงหรือมาเป็นตัวกลับยังไงก็มีกำไรเหลือเฟือนะครับอย่างไรก็มีกำไรอยู่เหลือเฟือนะครับนะถ้าเป็นจานเองนี้จัดหมดเลยนะครับจัดหมดทั้ง9คู่นี้แล้วเราค่อยไปเน้นเอาแค่3คู่นี้ นะครับผมนะ9คู่นี้เราจัดหมดเลยไปกลับแล้วก็ไปเน้นเอา3คู่นะครับผมแค่นั้นนะครับแล้วก็รูด8ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมรูด8ไว้ด้วยตัวฟันวิ่งรูดนะครับนี่คือชุด2ตัวล่างนะครับนี่คือชุด2ตัวล่างแคปหน้าจอนะครับผมนะ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับอ่ะ มันอยาก ขอบคุณทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่คือชุด2ตัวล่างนะครับผม นะไปกลับด้วยนะครับ เด่นแค่นี้แหละนะครับผมตามสูตรนะครับผม ขอให้เดินสูตรนี้นะครับ ต่อไปไปดูชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างได้แล้วต่อไปไปดูชุด2ตัวบน นะครับ ชุด2ตัวบนนะครับงวดที่แล้วก็เข้า13เข้าไปที่1331เห็นไหมมันออก413ล่าง44เข้าไปเป็นตัวกลับ1331นะครับงวดนี้มาดูกัน นะครับจะมาไหมงวดนี้ นะครับชุด2ตัวบนครับ2ตัวบนลาวพัฒนา นะครับผม หลัก10นะครับหลัก10บน หลัก10บนได้4 5 6นะครับหลัก10บนได้4 5 6หลักหน่วยบน6 7 8นะครับ6 7 8นะครับผมนะจับคู่ นะครับผม4 6 4 7 4 8นะครับจับคู่2ตัวบน5 6 5 7 5 8นะครับผม5 6 5 7 5 8นะครับ6 6 6 7 6 8นะครับผมจับคู่ได้9คู่แบบนี้แล้วนะครับผมได้9คู่แบบนี้แล้วนะครับนะ แล้วเรามาดูตัวเน้น นะครับผมตัวฟันนะครับผม เรามาดูตัวเน้นตัวฟันกันนะครับผม งวดนี้นะครับลาวพัฒนา2ตัวบนนะครับ มันชน ตัวนี้ ชน6เพราะฉะนั้นแล้ว ฟัน6ไปเลย นะครับ มันชน6ฟัน6ไปเลยนะครับผมก็ได้ เด่น6บน ได้เด่น6บน วิ่งรูด 6 บนได้เลยนะครับวิ่งรูด 6 บนได้เลย ลาวพัฒนา นะครับชุด2ตัวบน ตามนี้นะครับ แล้วเราเด่น6แล้วนะครับผมได้เด่น6แล้วมาดู ตัวที่เน้นหลัก6 4 6 5 6 6 6 6 7 6 8นะครับได้ทั้งหมด5คู่5คู่ ชนที่6ก็เบิ้ล66ด้วย นะครับผม บนจะมาอีกไหมสวยไหมทุกคนนะครับผมชุดบนงวดนี้สวยกันไหม มีไผมักบอมีไผมักมอดอนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครจะเข้ากลุ่ม VIP กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้ นะครับผมหรือ ID Line มาเด้อนะครับ ID Line 20031352นะครับผม ID Line ตามนี้เลยใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับผมเข้าฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับเข้าฟรีตลอดชีพ นะครับผมไปรับแนวทางฟรีๆอยู่ในกลุ่มนะครับมีทุกแนวทางให้ท่านได้เลือกนะครับผมมีทุกแนวทางเลยนะครับอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับผมไปเลือกชมเอานะครับผมนะส่วนแนวทางของจารย์เองนะครับก็จะลงเป็นเวลานะครับพอถึงเวลาก็จะลงให้ไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยเนาะอ่ะได้ตามนี้นะครับผมต่อไป เราจะมาดู ชุด3ตัวตรงๆนะครับชุด3ตัวตรงๆนะครับมีอยู่4คู่เหมือนเดิม นะครับชุดแรกนะครับชุดแรกนะครับ8 6 7นะครับ8 6 7ครับ นี่คือชุด3ตัวบนชุดแรกนะครับชุดตัวที่2 9 4 6นะครับผม9 4 6สวยไหมนะครับ ชุดตัวที่3ครับ0 6 8นะครับ0 6 8นะครับ0 6 8ชุดตัวที่4ตัวสุดท้ายครับ9 5 6นะครับผม9 5 6นะครับนี่คือชุด3ตัวนะครับ ตามนี้ นะครับผมสวยงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> ขอให้ปังขอให้ปังนะครับขอให้มาเนาะทุกคนอ่ะ แคปหน้าจอนะครับแล้วจะบอกตัวไหนมันชน นะครับ ชุดบนชุดล่างมันชนกันอยู่นะครับผมนะ ชุดบนและชุดล่างมันชนกันอยู่เด้อทุกคนนะครับ มันชนตัวไหน นะครับแคปหน้าจอตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม แคปหน้าจอชุด2ตัวบนไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวให้แคปสวยๆก่อนนะครับแคปเด้อนะครับแคป ทุกคนแคปได้เลยนะครับผม สวัสดีค่ะอาจารย์นะครับคุณกวินธิดามาแล้วนะครับสวัสดีครับผม นะครับคุณกวินธิดามาแล้วนะครับผมขอบคุณครับ นะขอบคุณทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้เด้อ นะครับผมลาวพัฒนาขอให้ปังมาดูนะครับผมภาพเสียงก็คงชัดเจนเนาะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ ชุดเต็มตามนี้ครับ2ตัวบนนะครับ46 47 48 56 57 58 66 67 68นะครับเด่นไปที่6นะครับผมฟัน6นะครับฟัน6นะครับ2ตัวบนฟัน6นะครับผมชุด3ตัวครับสรุปให้เลยนะครับ8 6 7 9 4 6 0 6 8 9 5 6นะครับนะใครจะอัดเดี๋ยวมีให้1คู่เน้นๆเลย นะครับ ขอบคุณมากค่ะครับผมนะครับ มาดู ล่างกับบนมันชนตัวไหนครับ นะครับผมล่างกับบนมันชนตัวไหน อันนี้คือชุด2ตัวบนนะครับผม อันนี้คือชุด2ตัวล่าง นะครับใบนี้คือชุด2ตัวล่างครับ มันชนตัวไหนทุกคนดูออกไหมนะครับคงเห็นกันเนาะนะครับ2ตัวบนและ2ตัวล่างมันชนไปที่68นะครับมันชน68นะครับทุกคน ตัวเด่น จับคู่กันเลยนะครับตัวเด่นจับคู่กันเลยครับบนเด่น6ล่างเด่น8นะครับ68มันชนกัน นะครับผมนะเห็นไหม เทียบกันดูนะครับผม บนก็มี68นะครับผม ล่างก็มี68เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมฟันตัวเดียวเลย ผมฟันอยู่ คู่นี้คู่เดียวนะครับทั้งบนและล่าง นะครับผมทั้งบนและล่าง นะครับทั้งบนและล่าง วันที่5 02 67 ฟันตัวเดียวไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมฟันไปที่ 68 ตัวเดียว นะครับ 68 ตัวเดียวเลย ใครชอบตัวเดียวเน้นๆ เอาตัวเดียววัดใจไปเลยนะครับ วัดใจไปที่ 68 เอ้า ไฮไลท์ผิด เอ้า ไม่เป็นไร ดูออกเนาะทุกคนเนาะ เอาไฮไลท์ผิด เอาสีนี้แหละ สีนี้แหละมันจะปัง นะครับ เอาสีนี้มันจะปัง <laughs> โอ้ย เอาดูออกเนาะนะครับผมดูออกดูออก นะครับ เอา จัดไป นะครับฟันไปที่68เม็ดเดียวเน้นๆไปเลย2ตัว นะครับผมนะถ้า3ตัว มันมี68ตัวไหนเอา3ตัวให้ไปอีกเลย3ตัวเม็ดเดียว0 6 8เม็ดเดียว3ตัว068นะครับผมตามนี้0 6 8จัดไปเลยสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลย068มันชนบนและชนล่างนะครับ68คู่นี้ เอาขอให้ปังเด้อ นะครับ ขอให้ปังขอให้ปังครับ เม็ดเดียวตามนี้เลยลาวพัฒนานะครับวันที่5นะครับผมใครชอบเม็ดเดียวเอาตัวนี้ไปเลย อัดหนักไปเลยเม็ดเดียวเน้นๆ นะครับ เม็ดเดียวเน้นๆอัดหนักไปเลย นะตามนี้ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับลืมสลักชื่อไว้ให้ สลักชื่อไว้ก่อนเด้อ นะครับตามนี้เม็ดเดียว จัดไปทุกคน นะครับจัดไปเลย ใครชอบนะครับ มันชนเนาะมันก็ เราก็มีความมั่นใจนะเพราะมันชนแบบนี้ใช่ไหมทุกคน นะเห็นไหม บนก็68นะครับบนก็68ล่าง มันก็ยังชน68อยู่นะครับผมนะ แล้วสูตรตัวเด่นนะครับมันก็ชนอีกสูตรหนึ่งเด้อลืมบอกไปนะครับ สูตรตัวเด่นนะครับมัน สูตรตัวเด่นนะครับสูตรตัวเด่นมันได้6กับ8ด้วยเช่นกัน นะครับ สูตรตัวเด่นมันได้6กับ8นะครับอีกสูตรหนึ่งมันมาชน นะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สูตร ที่ว่าหาตัวเด่นนะครับมันชน6กับชน8ด้วยเหมือนกันนะครับ งวดนี้มั่นใจมากเลยนะครับวันจันทร์ นี้มั่นใจมากครับลาวพัฒนามาแน่ ลาวพัฒนาแตกแน่นะครับผม มีความมั่นใจเลยนะครับ มั่นใจครับว่าต้องแตกแน่ครับลาวพัฒนา นะครับ วันจันทร์นี้ มั่นใจอ่ะแคปหน้าจอเนาะ25 นาทีแล้วนะครับ บางคนเข้ามาทีหลังนะครับผมยังไม่เห็นเอาชุด2ตัวบนชุดเต็มไป แคปหน้าจอแคปหน้าจอนะครับจะให้แคปแล้วนะครับ ให้แคปอีกรอบนะครับ จัดไปเลยมากๆขอบคุณค่ะครับผม <laughs> ขอบคุณแนวทางค่ะสาธุครับผมนะครับสาธุนะครับผมขอให้ปังไปด้วยกันนะครับขอให้ปังไปด้วยกันเด้อทุกคนนะครับใครจะเข้ากลุ่มก็กดที่ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับลิงก์ปักอยู่ด้านล่างไลน์นี้นะครับผมจิ้มเข้าไปกดเข้าไปนะครับเพิ่มเป็นเพื่อน จะขึ้นไลน์นะครับขึ้นลิงก์ไลน์แล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนเข้าไปแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมนะ หรือ ID ไลน์มานะครับ ID ไลน์อาจารย์เองนะครับ 20031352 นะครับผมตามนี้นะครับต่อไปชุด2ตัวล่าง นะครับนี่คือชุด2ตัวล่างครับ นะครับ ID ไลน์ตามนี้เลยจะเข้ากลุ่มนะครับ 20031352 หรือกดที่ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ นะครับกดเข้าไปเลยเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มอาจารย์หมีพาเฮง นะครับผมเดี๋ยวน้องแอดมินจะ ตรวจสอบแล้วก็ดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับไม่ต้องห่วงว่าเสียตังค์ไหม เข้าฟรีนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีครับ ท่านไม่ได้เสียตังค์อะไรสักบาทนะครับไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากนะครับผมเพียงแค่กดที่ลิงก์แล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนเข้าไปนะครับแล้วก็ให้แชทบอกน้องแอดมินในลิงก์ไลน์นั้น นะครับผมนะเข้าฟรีเลยนะครับผมไปดูแนวทางอยู่ในกลุ่ม VIP กัน นะครับไปเฮงไปปังกันอยู่ในกลุ่มนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะครับมีทั้งหมดนะครับผมนะอ่ะ ให้ดู ตัวฟันเม็ดเดียวอีกทีนะครับผมตามนี้ นะครับขอให้มาเนาะ6886นะครับเม็ดเดียวก็ตัวนี้แหละนะครับ068นี่แหละเม็ดเดียวนะครับผม นะ068นี่แหละเม็ดเดียว นะครับ8008ใครจะตัดเล่นก็ตามสบาย นะครับใครจะตัดก็ตัดด้วยเด้อนะครับ6006นะครับผม6006 8008นะครับใครจะตัดนะครับเม็ดเดียวเน้นๆ <laughs> เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ตัวนี้มันมี60อยู่ นะครับนะ อ่ะไลฟ์นี้คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ28นาทีแล้วนะครับผมเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับ ไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับไม่ได้ผิดเสมอไปนะครับผมมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับก็ให้สมาชิก FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วย นะครับผมเนาะให้มีสตินะครับมีสติในการลงทุน นะครับผมเนาะบางครั้งมันก็เข้าบางครั้งมันก็หลุดนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับนะคะ มันเป็นเพียงแค่ศาสตร์คณิตและศาสตร์ตัวเลขในการคำนวณ ตามคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผมไม่ได้สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับก็ให้ทุกคนมีสตินะครับผมนะอ่ะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับนะครับผมนะก็ลาวพัฒนาก็ให้ทั้งหมด ในไลฟ์นี้ ชุดเต็มไปเลยนะครับผมนะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาดู ฮานอยกันอีกนะครับผมนะสำหรับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับเฮงๆปังๆทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะครับรับทรัพย์เข้ากระเป๋าตุงๆเด้อวันจันทร์นะครับโอเคนะครับโชคดีทุกคนสวัสดีครับ